ครับวันนี้ ผมได้ตั้งชื่อ เอ่อ ตั้งชื่อวิดีโอแล้ว channel ของตัวเองนะครับ นั่นก็คือ channel เด็กชายธนภัทร เอกเจริญ ธนภัทร เอกเจริญก็ได้นะครับ อ่ะ วันนี้ ผมจะมาสอน โหลดเกมตัวนี้ เนี่ยมันของพี่แป้งเปียบเลยอะแต่ที่ไม่เหมือนก็คือ มันเลียนแบบเท่านั้นแหละ แต่ว่าตำรวจ คนเพื่อนเท่านั้นเหมือนหมดนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวเลียนแบบนะครับ โอเค ตัวเลียนแบบก็ให้ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะ จะส่ง อันนี้ไปให้ใต้คลิปนะครับ ไม่ใช่ลิงก์หรอก ก็ พิมพ์นะครับ พิมพ์ เดี๋ยวเอาใส่ไว้ใต้ลิงก์นะครับ อ่า พังคุกใช่ปะ ยังไม่ค่อยได้ เดี๋ยวผมขอไปดูใน Play Store ก่อน นะกดเข้าไปในนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ใช่อันนี้หรอก ต่อไปอันไหน อันนี้ ต่อไป อันไหนอีกอะ ไหนอะ จำไม่ค่อยได้แล้ว หรือว่าอันนี้ นี่ เออใช่ แล้วอันนี้ เออใช่ใช่ใช่จำได้ เสร็จปุ๊บก็ น่าจะนี้มั้ง อือหือ เขียนพังคุกไปก่อน เกม เอา โจรพังคุกนะครับ ปอพึ่ง พังคุลุก เอ้า ไม่มีเหรอ อ๋อผัก ผมเขียนว่าผัก พัง เอาไม่มีอ่ะ งั้นก็เวรกรรมแล้วไง เฮ้ย ซิมซิมิ <laughs> ไหนวะ เวนแล้วไง งั้นก็ เออ ตัวเกมมันมีให้หลอกไหม งั้นก็ J A I เอ้ย เขียนไปตามนี้ก่อน นะครับ อ่า เขียนไปตามเลย ผมจะเก็บไว้ให้ใต้ลิงก์นะครับ ไม่ใช่ เอ้ย ใต้คลิป Section โอเค How to play เราต้องเล่นใหม่ใช่ไหมเนี่ย เออ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด มันขโมยขนจักรแล้ แต่ว่ากลับมาเป็นผมผิดเนี่ย หาทางแหกคุก ดูวิธีที่ เฮ้ย ว้าว วิธีแบบนี้ดีกว่า อ้าว วิธีแรก เราจะทำแมป วันที่สิบสี่ เริ่มการทำแมป ทำแผนที่ นี่ มันก็จะเห็นเงาตำรวจนะครับ มาช้าชิปเลย ทำสิครับ จะมือทำไม บ่อยบ่อยบ่อย อย่าบ่อย แต่แรกถือว่ายากแล้ว นี่เหมือนมากเลยแต่ว่าเท่าที่ดูตรงนี้มัน ไม่เห็นนะครับ ก็ถือตัวเลียนแบบเหมือนกัน แต่ก็ที่เหลือไม่เลียนแบบหมด ถูกหมดที่เหลือ มามา มาอีกแล้ว ครับโอ้โห ตำรวจ เฮ้ยไม่กี่เด้งเอง อีกแค่เด้งเดียวเออชนะแล้ว อ้าว อะไรอ๋อ โฆษณาตลอดเลย
ใส่สบายไหม
เย่
นะ ใส่สบายไหม ผ้านุ่มไหม
วันที่สาม
ได้ยินไหมเนี่ย
ทำค้อน
ผ้านุ่มไหม
นุ่ม เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยลืมไป ครับผม โอ้โห นี่ ทำไมทำไม วันที่สิบสอง ทำค้อน อย่ามาโอ้ยมาเร็วขึ้นอ่ะ อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน ต้องห่วง
สระผมมันอ่ะ ผมก็ไม่ได้สระ บอกให้สระ
นะครับว้าวว้าว เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย โอ้พอทำแล้วมันก็มาเนี่ย ตำรวจบ้า มาแล้วจ้า จะกลับ จะกลับไปล้างแค้นไอ้เจ้านั่น เอ้ยอีกแล้วอ๋อเพื่อน สู้สู้เพื่อน ได้ ง่ายกว่าด่านหนึ่งนี้เนี่ย อีกเด้งเดียวเดี๋ยว เจ เอา อีกแหละ เฮดช็อต เกียด โหลดมาตายตลอด มันสุดยอดเลย
มาทาปาก
นะครับ วันที่สิบเอ็ด ทำอะไรอะ ทำที่เจาะ ทำกันเลย
พอแล้วค่ะ
ปุ๊บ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 ทำทำ นะครับ แล้วจบด่านผมขอนอน เฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมา
กลับไปทางนู้นเลย
วันนี้ เพื่อนอย่าเพิ่งไป ฉันอยากอยู่กับ นายเสมอ กดยาวเลย ตำรวจบ้า อือหือไม่อะ ของเพื่อน สู้ๆเพื่อน เออ ตำรวจอีกแล้ว อะไรเงี้ย เอาเพื่อนไอ้หน้าโหด <laughs> สู้ๆไอ้บ้า อีมาด่าฉัน ตำรวจ นั่นเนี้ยพวกมึงไม่ดัน แอม อือหือมาเงี้ยเอา อย่าเพิ่งไปเหลือไม่กี่เด้งเอง ยาว ไม่อะ เฮ้ย ตำรวจเห็นมือ นั่นไง โอ้ยใกล้หมดเวลาแล้ว เฮ้ย อ๋อ เกือบ โอ้ย ตำรวจ เอา เอาโฆษณาตลอดเลย
Headshot สุดยอดเกม Action Shooting ทรี ดี ที่พร้อมจะให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่
อือหือ
Mission Mode ต่อสู้และหยุดยั้งการก่อการร้ายในใน
ก็รายการก็จบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ